สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้จะพามาชม ทีมงานครับมากันเป็นทีมงานครับวันนี้ ทีมงาน ก็เป็นทีมงานผมนี่แหละครับทีมงานใหญ่ครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาชม การขุดโคกหนองนาครับ จะพามาชมเจ้าดูซานนี่แหละครับ ตีไปเลยครับน้ำหนักยี่สิบสองตันครับ ก็อยู่ที่ประมาณหกฟันครับ บุ้งกีก็คิว คิวครึ่งนี่แหละครับไม่ถึงสองคิวครับ ก็ถือว่าเป็นบุ้งกีที่ใหญ่ครับ ใหญ่กว่าไอ้รถขุด รุ่นสองร้อยครับ รถขุดรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรถขุดใหญ่ครับ ก็บอกสีดำครับเจ้าดูซานก็ เป็นรถอีกยี่ห้อหนึ่งครับเป็นรถใหม่ ของทีมงานครับ หินก็สวยครับวันนี้ ก็ดูดีครับบุ้งกีครับขนาดใหญ่เลย จัดเต็มอุ้มครับ ก็ งานใกล้ๆครับวิ่งไปกลับก็ สามสี่โลนี่แหละครับก็เที่ยวละ สี่ร้อยห้าสิบครับ ก็ถือว่า มีงานหน้าฝนก็ ทำไปครับ เพราะว่ารถส่วนใหญ่ก็จะได้จอดหมดแล้วครับหน้าฝน ก็ขอให้มีงานไปก่อนครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งก็ อีกราคาหนึ่งครับหน้าฝนก็อีกราคาหนึ่งครับ นี่แหละครับ ขุดสระทำโคกหนองนากันเยอะแล้วครับแถวบ้านผม ก็เป็นลักษณะนี้แหละครับ เบิ่งเอารถพี่น้องเอ้ย ก็ก็มี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าผมเป็นคนแถวไหนครับ ก็เป็นคนอำเภอบ้านดุงนี่แหละครับบ้านดุงคำชะโนดครับ คนอีสานเรานี่แหละครับ ก็เป็นนายหน้าไปด้วยครับ ก็ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ไปไปดูไปด้วยครับ ก็เป็นคนอีสานครับ ดูดิครับบุ้งกีครับ สุดจัดเลย วันนี้แดดก็ร้อนครับ ทำงานหน้าฝนก็ ดินก็จะติดดำแบบนั้นแหละครับ ก็รถสิบล้อก็มีกันสิบสองคันนู่นแหละครับ ก็ถือว่า วิ่งกันสนั่นเลยครับ สิบสองคันนี่ รถขุดนี่ตักแทบจะไม่ทันเลยครับ ก็ถือว่าสุดจัดเลยครับ วันละ เกือบสองร้อยเที่ยวครับ ก็ถือว่า รายได้รถขุดนี่ตีไปเลยครับ วันละสามหมื่นกว่าบาทครับ สิบล้อก็ไปสองร้อยห้าสิบครับ ที่เหลือก็แมคโครกับรถไถครับ ก็ไม่มีนายหน้าครับงานนี้ บุ้งกีนี่ใหญ่สุดๆครับ ผมชอบมากครับพี่น้อง บุ้งกีรุ่นนี้ รถใหม่ก็ ทำงานได้ทั้งวันครับ นี่แหละครับ ทำโคกหนองนาก็แต่งสวยไปด้วยครับ ฝั่งนี้ก็จะไม่ค่อยขุดลึกครับ แต่ด้านหลังผมนี่ ประมาณสี่เมตรนู่นเลยครับ ถือว่าเป็นความคิดที่ดีครับ ส่วนใหญ่บ้านผมก็จะเป็นโคกหนองนากันเยอะแล้วครับ สุดจัดเลย รถขุดรุ่นนี้ก็น่าเล่นครับผมว่า ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกครับเพราะว่าเป็นรถใหม่ครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ